ก็จงพราว
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า 300 ยาสีฟันซอลส์อินเทนซีฟกัมแคร์ น้ำมันรำข้าวคิงโอริซานอล 5,000 ppm
เธอจงพราวพราวพราว
กลับมาคุยกับพราวไนท์กันต่อนะคะค่ำคืนวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมจะต้องมีความสุขและสนุกสนานแน่นอน เพราะแขกรับเชิญของเราเป็นสาวอารมณ์ดีอาตุ๋ยนั่นเอง
อย่างที่เราเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกว่าตุ๋ยเนี่ยเขามี
จ้ะ
character เก่งฉกาจเรื่องของการเลียนเสียง มันเริ่มตอนไหนคะคุณอา
จริงๆแล้วเรื่องนี้กลายเป็นแบบอาชีพเลยในการพากย์เสียงอัดสปอตพากย์หนังหรืออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าตอนนี้พากย์ตึมเลยสิ
พากย์ตึมเลยค่ะจริงๆแล้วคือตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยก็พากย์เสียงมาโดยตลอดแต่ความสามารถมันเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะมันเกิดขึ้นจากความชอบความสนุกของเรานะคะ
ใช้เสียงตัวเอง ความชอบความรักก่อนความสนุก
มีฉันทะในงานอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าฉันทะของเรามันก็ไม่ได้เกิดจากการแสวงหาค่ะมันก็เกิดจากความบังเอิญคือตอนเด็กๆไม่มีใครเล่นด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
ลูกคนเดียวเหรอคะ
เดี๋ยวอันนี้ย้อนไปกี่ขวบ
ไม่ลูกคนเดียว
งง
คือประมาณเอาที่รู้ความคือป.1 อ่านหนังสือออกทำให้เราเริ่มพากย์เป็นนะคะก็คือเราอะอยู่กับพี่ของเราอีกคนหนึ่งติดกันพี่กุ๊กกิ๊กอะค่ะตอนนั้นคือพี่ป่วยบ่อยแต่เราเป็นเด็กอะเราก็ไม่ได้สงสารพี่แต่เราก็รู้สึกว่าเด็กที่ป่วยได้รับการดูแลดีฉันก็อยากจะป่วยบ้างแล้วก็รู้สึกหมั่นไส้
อ๋อ
อ๋
พี่
ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ล่ะค
อ
นิสัยไม่ดีเนาะ
ะ
แต่ตอนนั้นเป็นเด็กป.1 ซึ่งคิดว่ามีเหมือนกันก็แบบเหมือนกับว่าอิจฉา
แบบความเขลาของเด็กใช่ค่ะคือแกล้งจนพี่รำคาญคือพี่ไม่อยากทะเลาะพี่ก็เดินหนีก็ไม่เล่นด้วยหรือว่ามีเด็กข้างบ้านมาเล่นด้วยกันพอเราไปเล่นเราก็รู้สึกว่าเป็นที่ถูกสังคมรังเกียจเพราะว่าเราอ่ะชอบทำวงแตกก็ชอบแกล้งพี่ก็รู้สึกว่าเล่นคนเดียวก็ได้ไม่มีใครเล่นด้วย
พี่
เล่นคนเดียวมันก็เสียงมันก็จะเงียบๆเราก็เลยต้องรู้จักที่จะพูดคนเดียวอาจจะเล่นเป็นแม่ค้าคนเดียวเพราะว่าคนอื่นเขาเล่นด้วย
ไหนลองซิ
อ๋อยัง
กัน
ลองเล่นคนเดียวลองเล่นคนเดียวสิลองเล่น
ไงอ่ะ
ลูกจ๋าลูกช่วยซื้อปลาของยายหน่อยสิจ๊ะ คุณยายคะคุณยายไปซื้อปลามาจากที่ไหนเหรอคะ ลูกถ้ายายซื้อมาขายยายจะไม่ได้กำไรนะคะลูก
อ๋อ
ยายจับมา
พูดเอง
นี่คือ
เอง
พูดอยู่คนเดียว
ประถมป .1 ป.
ป .1 ตั้งแต่เล็กค่ะพูดอยู่คนเดียวแล้วก็แบบก็มีผู้ชายมาชอบด้วยครับ คุณสวยจังเลยคุณคงคบกับฉันไม่ได้ละค่ะฉันเป็นนางเงือกคือเล่นอยู่คนเดียว เป็นนางเงือกแล้วก็ตีขา
เข้าใจ
เดี๋ยวนะ
ขา
กว่าที่จะพูดได้อะตุ๋ยมันต้องมีต้นฉบับต้นเสียงไปฟังจากที่ไหนคะ
ใช่ ก็คือเหมือนเราดูการ์ตูนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีหลายๆเสียงแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่ภาพแล้วก็มีเสียงของคนพูดก็แสดงว่าเราอ่ะก็ทำเสียงแบบนั้นได้ความเงียบของการเล่นคนเดียวก็ทำให้เราเนี่ยหัดพูดพูดเสร็จแล้วเราก็ เล่นคิดในหัวของเราพออ่านหนังสือออกแล้วก็เริ่มอ่านแล้วก็ใส่เสียงลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเริ่มเลียนเสียงคนนั้นคนนี้คนมีชื่อเสียงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เลียนแบบเสียงเนี่ยเกิดจากการที่แบบอยากให้เพื่อนรักตลกสนุกก็เลียนแบบพี่ผุยตอนนั้นพี่ผุยได้ตำแหน่งผุยรู้สึกดีมาก ที่ผุยได้เป็น
อันนี้พี่ปุ๋ยดูอายุเยอะไปหน่อยวะ
ตามวัยตามวัยเอ้ย
รู้สึกอะ
ทำไมนั้นเธอทัน
เสียงประมาณนี้ปุ๋ยเสียงประมาณเนี้ย
ทำแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยดีดีแล้วจากนั้นก็คือแกะจากทีวีอะค่ะทีวี
คือเหมือนการปรบมืออุ้ยเธอเหมือนจังมันเป็นเหมือนกับเป็นการสร้างพลังให้เรา
สร้างพลัง
ดี
ยิ่งมีคนชอบเรายิ่งอยาก
เลยคนชอบ
อย่างนี้เขามีวีรกรรมเด็ดๆไหมคะทำแล้วแบบจำฝังใจเลย
ด้วยความที่เราอ่ะมีเสียงให้เลือกในโกดังของเราเยอะ
โอ้ใช้ว่าอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะแล้วหน้าตาเราก็ค่อนข้างจะพังๆหน่อยนะคะตอนเด็กๆหน้าแบบน่ากลัวแล้วก็แบบก็เลยคิดว่าเราจะต้องมีโลกที่คนอ่ะไม่ได้เห็นหน้าเราแต่ต้องคิดว่าเราสวยด้วยการแบบรับโทรศัพท์ให้เพื่อนแล้วก็แบบทำเสียงที่แบบนุ่มนวลแล้วก็สวยแล้วคนก็คิดว่าเราอ่ะเป็นคนสวยคุยกับเขาอยู่ปลายสาย
นี่คือเสียงแบบนี้เลย
ใช่ใช่ประมาณนี้ค่ะ
นัดเจอกันไหมคะ
ไม่กล้านัดเพราะกลัวเขาเห็นหน้าค่ะ
โอ้
กลัวเห็นหน้าแล้วนางตกใจเดี๋ยวจะแบบโมโหกระซวกไส้เราเอา
ตอนเด็กเขาบอกว่าอาตุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่ง
คือถ้าตั้งใจอะอารู้สึกว่าเด็กทุกคนที่แม้แต่ลูกหลานของคุณผู้ชมที่ดูพราวไนท์อยู่นะคะวันนี้เขาอาจจะดูเหมือนเรียนไม่ค่อยเก่งหรือว่าอะไรเพราะว่าเขาอะไม่มีแรงจูงใจที่เขาจะเรียนแต่ของอาเนี่ยคือในตอนนั้นรู้สึกแบบอยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณแม่บ้างอาก็เลยตั้งอกตั้งใจตอนแรกก็ได้พยาบาลอย่างเงี้ยค่ะต่อไปก็ได้หมออย่างเงี้ยใจอะเรารู้สึกว่าถ้าเราอะเป็นคุณหมอพ่อแม่เราจะต้องภาคภูมิใจแต่ลืมนึกไปว่าภาระอันหนักอึ้งของแพทย์
คือ
คืออะไรหมอเนี่ย
รับผิดชอบสูง
ความรับผิดชอบสูงมากถ้าเกิดว่ารถคว่ำมาตอนตี 3แล้วอาตุ๋ยกำลังเพิ่งนอนเล่นเกมเสร็จตอนตี 2จะนอนนอนเสร็จแล้วหมอคะหมอ แล้วเราก็ไม่ตื่นเรื่องอย่างเงี้ยแล้วคนเป็นหมอจริงเขารับผิดชอบเยอะเราอะไหนจะแบบเล่นเกมนอนขี้เซากลัวผีถ้าเป็นหมอเนี่ยต้องทำให้สุขอนามัยของผู้คนดีขึ้นสุขภาพเขาดีขึ้นแต่สุขอนามัยของเราสกปรกโสมมห้องนอนที่โรงเรียนที่เรียนนะคะก็สกปรกที่สุดในหอค่ะเหมือนเล้าหมู
เดี๋ยวพูดแล้วมันขัดกับร่างกายเขามากเลยนะเขาก็ผิวพรรณสวยงามนุ่งกระโปรงหน้าตาสะซะ
นี่คือเวอร์ชั่นที่อัปเดตแล้วค่ะ พี่ตั๊กขา
จริงหรือเปล่า
อย่างคุณแม่อาอย่างเงี้ยต้องเก็บที่นอนแล้วอาว่าแม่คะแล้วพอลูกกลับมานอนใหม่อ่ะ
มัน
ก็ต้องเป็นแบบนี้ใหม่ทำไมไม่ต้องเก็บ
เขามีความคิดดีนะอ้าวเราไม่อยากนอนที่มันตึงเราไม่คิดหรอที่มันย่นเข้าไปมันจะมีหนังเราหรือขี้ใครหรือมัน
คุณแม่คะแล้วพอมันตึงแล้วอ่ะเราก็ไม่กล้านอนสิคะเราก็ต้องยืนมองมันเพราะมันสวยแล้วเราก็ไม่กล้านอน
ไม่เรียนต่อหมอคุณแม่รู้สึกยังไงอะคะ
อาแบบ ซาบซึ้งมากเลยในแบบการที่แม่ไม่บังคับ เพราะว่าถ้าเป็นอาอาจจะทำใจได้ยังไงลูกสอบได้แพทย์
สอบได้แพทย์แล้วไม่ยอม
ใช่แล้วแบบ แม่ก็บอกว่าคือแล้วแต่ลูกเคารพการตัดสินใจของลูกแบบทำที่ลูกมีความสุข
คุณแม่ดีจังเลย
เสียดายไหมที่ไม่ได้เรียนหมอ
มาบัดนี้ก็รู้สึกเสียดายเช่นเดียวกันค่ะ คือเหมือนกับว่าพอถ้าเราเนี่ยมีความตั้งใจทะลุข้อจำกัดของตัวเองไปให้ได้อะการเป็นแพทย์อะค่ะในการดูแลคนอื่นในแต่ละวันอะเหมือนได้ collect บุญได้ collect สิ่งต่างๆ แบบคนเจ็บคนปวดมาแล้วเขาหายจากการรักษาของเราอะมันเป็นเรื่องที่ดีขนาดไหนเราจะดีใจกับชีวิตทุกวันทุกวันทุกเคสที่เราดูแลขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่เป็นไรในเมื่อเราเดินทางนี้แล้ว เราทำให้คนหัวเราะแล้วก็มีความสุขกับเราได้
เออ
เราก็เป็นการ collect สิ่งดีๆแล้วอาก็มีความสุขกับทุกวันของอาตอนนี้เลยค่ะ
การเรียนเสียงก็ทำให้อาตุ๋ยของเราดังเป็นพลุแตก
คนจะจำได้มากกว่าเอางี้อาตุ๋ย
คนจะจำได้
เลียนเสียงใครเรารู้สึกว่าเกิด
ก็แบบเลียนแบบที่เกิดที่สุดก็คือพี่ป๊อปนะคะ แล้วก็แต่
เหมือนมากเลย
จริงๆแล้วเขา
ลองฟังลองไม่ดูหน้าสิเหมือนมากเลยลอง
ใช่
ไม่พี่ตั๊ก
ได้ยินแต่เสียงลอยมาเฉย
ต้องดูตาดูจริตของตาดู
ใช่แบบ
ๆอ๋อต้องทำด้วยใช่ไหม
ปาก
มันเหมือนว่าองศาของกล้ามเนื้อบนหน้า ทุกอย่างมันจะแบบไปด้วยกันใช่ ก็แบบตอนมาใหม่ๆก็คือแบบถ้ามาใหม่ก็จะแบบพูดช้าแล้วก็แบบนึกคำไม่ค่อยออก แต่เดี๋ยวนี้น้องพ่อพูดเร็วมากเลยพ่อพูดพ่นไฟมากเลยอยู่ที่เชียงใหม่พูดเร็วมาก
เคยเจอเขาไหม
เคยเจอค่ะ
แล้ว น้องป๊อปว่าไง
พี่ลาไม่ให้เขาทันว่าค่ะอาบอกว่าเธอพูดเลียนแบบฉัน
กลายเป็นว่าคุณป๊
ออกตัวก่อน
กลายเป็นนางเลียนแบบอา
อปมาเลียนแบบน้องป๊อปมาเลียนแบบอาตุ๋ยใช่ไหมฮะมีคนอื่นไหมโซเฟียลาคุณโซเฟียลา
ใช่ค่ะค่ะค่ะแล้วเขาแล้วนางก็หัวเราะ ใช่คุณโซเฟียเขาไปที่ 94 EFM ตอนนั้นเขาเป็นแขกรับเชิญให้มดดำใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปแล้วก็
อ่า
ฮะ โชคเวียไม่เคยพูดอันนี้นะคือเขาได้ยินเสียงในสปอต
อันนี้โซเฟียแล้วนะโซเฟียลานะคุณโซเฟียลา
ใช่เขาได้ยินเสียงในสปอต ที่อาตุ้ยอะพากเป็นเขาแล้วเขาก็แบบว่าฮ่าเมื่อลามอันนี้โชเฟียไม่ได้พูดใช่ไหมใครพูดน่ะใครพูด โชเฟียไปเอ๊ะฉันพูดตอนไหนเนี่ยอ๋อที่แท้ดุยดุยเป็นคนพูด
ดู
เดี๋ยว
อันนี้ต้องขอถามเคล็ดลับได้ไหมคะถ้าเกิดเด็กๆที่ดูอยู่เขาอยากจะแบบอยากลองทำบ้างมีเคล็ดลับไหมคะ
ใช่ คือเหมือนแต่ละท่านนะคะที่อาเลียนแบบบางครั้งเนี่ยเราอะต้องศึกษา character ของเขาไปทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นเขาแล้วสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างก็คือถ้าจะให้เหมือนมากเนี่ยต้อง in character ค่ะแต่ถ้าจะฝึกให้เสียงเรามีความกว้างทำได้หลายแบบอะค่ะก็ฟังเยอะๆแล้วก็หัดเปล่งเสียงพูดออกมาค่ะจูนจนกว่าจะได้
อ๋อให้ฟังเสียงคนนั้นเยอะ
เหมือนอาแบบต้องไปพากเสียงเป็นน้องพอลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆ
ซึ่งอาก็แบบกรี๊ดเลยอะแบบ
ทำไง
พอลล่านะ
ช็อก
พอลล่าเทเลอร์เหรอ
พอลล่าเทเลอร์ค่ะก็แบบรับงานก็ไม่ได้ถามรายละเอียดไปถึงก็แบบ ช่วยหน่อยนะบอกอะไรอะไร ช่วยพากย์เป็นพอลล่าหน่อยเถอะ
โอ้โหงานหนักสิ
งานหนักอะก็เลยต้องแบบเปิดเสียงน้องค่ะแล้วแบบ
ฟัง
แล้วก็แบบต้องเป็นคนแบบบวกบวกแล้วก็มีความสุขในเสียงอะเสียงแบบชอบแบบเฮ้ยมีความสุขมากแล้วแบบไอ้ก็ไปเป็นพอลล่าแล้วก็เป็นภาพเป็นพอลล่าในโฆษณานั้น
โอ๊ยมันพี่บอกเลยว่ามันไม่ใช่การฝึกอย่างเดียวมันเป็นพรสวรรค์
ใช่อะต้องแทบจะต้องนั่งสมาธิว่าแบบเฮ้ยพอลล่ามันเป็นเด็กที่แบบสดชื่นสดใสต้ององค์ลงอ่ะว่า
ต้ององค์ลงใช่ต้ององค์ลง
อาจารย์หมอพรทิพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะหน่อยเอาหน่อย
หมอเหรอคะหมอก็ทำตลอดนะคะเพราะเจอกันเนี่ยนะคะหมอก็นั่งตรวจอาตุยนะคะแต่จริงๆแล้วหมอเนี่ยก็ต้องดูศพนะคะแต่อาตุยเขาเหมือนศพอ่ะหมอก็เลยดูให้ได้ ก็ทำค่ะเวลาเจออาจารย์ก็แบบอุ้ยทุกท่านนี่ก็คือเป็นต้นแบบของอาก็กราบกรานทุกท่านเสมออาจารย์แม่อาจารย์หมอ
นะคะพูดถึงภาคภาษาอังกฤษเหมือนกันเขาว่าภาษาอังกฤษของอาตุยเนี่ยเป๊ะมากใครที่เคยเห็นใน YouTube เนี่ยนะคนดูใช่ไหมคนดูเป็นแสนเป๊ะตรงไหนเอาอธิบายหน่อยที่เขาบอกว่าเป๊ะ
คือว่ามีแฟนคลับที่อยู่ที่ต่างประเทศเปิดให้ฝรั่งฟังด้วยแล้วฝรั่งยืน สำเนียงดีมาก
สำเนียงเหมือนมาก
สำเนียงเป็นฝรั่งแต่ฝรั่งฟังไม่รู้เรื่อง
ทำไมเดี๋ยวไม่เข้าใจสำเนียงดีแต่
ฟังไม่รู้เรื่อง
แต่มันเป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
เพราะว่าฝรั่งฟังภาษาไทยไม่ได้คือเป็นเรื่องของการพูดภาษาไทยแต่ใส่เป็นสำเนียงของฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ให้ลองซะหน่อยนะเรามี card สำหรับครอบครัวสเปนเซอร์
ตอนรับสมาชิก
คุณเจคุณเปิ้ลและน้องเจค ช่วยอ่านส่งไปถึงนะฟังอยู่นะคุณเปิ้ล Family สเปนเซอร์เอาฟัง
สวัสดีค่ะครอบครัวสเปนเซอร์เจเพิงและโคลานเจค เพลงยังรอยบองคอลอนเจคเรียงยักษ์ใหม่ พวกเราทุกคนจากรายการพราวไนท์คิดถึงทั้งสามคนมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่คุณสวยคุณเพิร์ลแค่ทั้งเสียงหัวเราะอยากให้กลับมาทำรายการเร็วๆและอย่าลืมแพร่ลานใจมาเยี่ยมพวกเราด้วย รักและคิดถึง รายการพราวไนท์
เดี๋ยว อันนี้กำลังฟังข่าวคลื่นไหนเนี่ยที่มีพิธีกรเป็นฝรั่งทั้งหมดเลยเปล่า
หนูก็ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แล้วเหมือนเนื้อหาซีเรียส
แหมสนุกสนานกันไปนะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ยิ้มตามไปด้วยนี่คือเรื่องราวของอาตุ๋ยเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาคุยกันต่อมีอีกหลายเรื่องที่เราอยากจะรู้กับอาตุ๋ยพุทธชาติสักครู่ค่ะ
ก็จง
อาบน้ำอ่ะไม่ใช่แค่ไม่ชอบมันคือความทุกข์ทรมานขั้นสุดของอาฮะเปิดน้ำอ่ะอาบน้ำอันแรกที่จะได้ยินเสียงของอาคือ
วันนี้อาบยัง
วันนี้ไม่ได้อาบตอนกลางคืน
ว้า
เจเป็นคิวปิดทำให้เรามารักกัน จนเจแอบหึง
ใช่พี่เจห่วงใครคะ
เขาอยากได้ใจ
พราวพราว